สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ แล้วก็จะใส่ผักหลายผักเลยนะคะ จะเป็นมีแครอทแล้วก็ลูกถั่วใช่ไหมคะเขาเรียกว่าถั่วลันตาถั่วลันเตาเนาะใช่ไหมคะมันมีแล้วก็มีอะไรนะข้าวโพดด้วยนะคะ คือมันจะแบบซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ เขาจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆเนาะแล้วก็มาใส่มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนเนาะเราก็เริ่มจากการที่แบบว่าใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ไปแบบว่าอะไรนะไปคั่วให้แบบคั่วกับน้ำกะทินะคะ มันจะหอมเลยนะคะ แล้วพริกแกงเนี่ยคือพริกแกงเจ้าเนี้ยคือดังมากเลยนะคะ เขาทำขายกับร้านอาหาร เขาส่งค่ะเขาทำแบบทุกวันสดๆอะไรเงี้ยแล้วเขาส่งร้านดังๆแถวปราณแถวหัวหินนะคะ ก็เป็นสามารถทำเป็นพริกแกงป่าก็ได้พริกแกงเขียวหวานก็ได้ ถ้าทำแกงป่าก็ไม่ต้องใส่กะทิ ถ้าทำสมมุติว่าทำแกงเขียวหวานก็ใส่กะทิค่ะ คือรสชาติมันอร่อยมากเลยนะคะทุกคนนะ อร่อยหอมเพราะว่าเขาทำสดๆนะแล้วก็คั่วพริกแกงนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำกะทิลงไปนะคะทุกคนนะ แล้วหลังจากใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ ไปสักพักหนึ่งเราก็จะอันนี้แพททำใส่เครื่องในตับไก่อย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่เครื่องในทำตับไก่นะคะ แพทก็จะใส่ตับไก่ลงไปนะคะ ก็รอให้มันเดือดนะคะ ก็คือใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรสนะคะนิดนึง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบรอให้มันเดือด พอเดือดแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ นี่พอมันเริ่มจะเดือดแพทก็เห็นไหมคะ มันเนี่ยเป็นผักแบบซื้อมาสำเร็จนะ มันแช่แข็งนะคะ มันก็เขาจะใส่แครอทข้าวโพด ถั่วลันเตานะคะ นี่อันนี้เราก็รอให้เดือดนะคะ ถ้าเดือดเนี่ยก็คือเป็นอันเสร็จนะคะ คือตอนนี้ก็หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะคะ จริงๆ ก็คือเนี่ย คือกินแบบอร่อย แล้วก็ โอ๊ยมันอันนี้มันจะแซ่บมากเลยนะคะ พริกแกงอะบอกเลยนะว่าเวลาทำจริงนะ คือหอมมากเลย พอน้ำแกงเริ่มจะเดือดใช่ไหมคะ แพทก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะ อันนี้ก็ยิ่งหอมมากเลยนะคะ ก็ รอเดือดแค่นี้ก็จะเสร็จมันคือง่ายมากเลยนะคะ อันเนี้ยคือง่ายไม่ง่ายง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะกินกับข้าวสวยก็ได้กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ซึ่ง ทำไม่ยากเลยนะคะ แต่วันนี้แพทก็ จะกินแกงเขียวหวานคู่กับขนมจีนนะ เพราะว่ามันแพทชอบกินเส้นนะโอ้ชอบกินทุกอย่างแหละค่ะ เพราะว่าข้าวก็ชอบเส้นก็ชอบค่ะ แต่ว่าขนมจีนพอเวลามันกินกับ แกงเขียวหวานมันก็คือแบบ อร่อยค่ะนะคะ เราชิมรสเลยนะคะว่าเอาตามที่ตัวเอง ชอบเลยเนาะนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ขนม แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนนะคะ นี่เด็ๆมีขนมจีนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ